แต่ตอนนี้แหละครับ คนนี้ไม่ค่อยที่จะกล้าเข้าสนามแล้วเพราะเขาบอกว่าเข้าไปในสนามจริงๆไม่ใช่เฉพาะสนามบอลนะครับสนามมวยหรือสถานที่ที่แออัด เขาบอกว่า เนื่องจากเรายังขาดความรับผิดชอบอยู่เยอะการที่เราอาจจะไปติดเชื้อแล้วก็แพร่เชื้อในสนามตอนนี้หลายคนกลัวแต่จริงๆอย่างที่ผมบอกทุกอย่างมันแก้ได้หมด ก่อนที่คนจะเข้ามาในสนามถ้าเกิดคุณตรวจอย่างละเอียดนะครับอย่างละเอียด ผมว่าแก้ได้ ฝันครับว่าก่อนผมตายจะมีสนามสวยๆแบบนี้ไม่ใช่ต่างแดนที่เราจะต้องจ่ายตั๋วเครื่องบินไปแต่อยู่นี่ที่บ้านของเราประเทศไทย จบแบบหล่อๆแล้วคราวนี้ต้องพูดเรื่องของการ หล่อๆนิดนึงฮะ ผมจะพูดถึงอุปกรณ์ในวงการกีฬาซึ่งตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่คนวงการแฟชั่นขาดไม่ได้ คุณผู้ชมฮะ เมืองไทยเรียกกันว่าหมวกแก๊ปฝรั่งเรียกกันว่าหมวกแคปนะครับแก๊ปแคป ตั้งแต่ประวัติศาสตร์คนหล่อเคยมีมา เดวิดเบคแฮมคริสเตียโนโรนัลโด เนย์มาร์ ทุกคน ขาดมัน ไม่ได้ เปรียบเหมือนมงกุฎบนหัวของผู้ชายนะฮะ ทั้งบังแดดดูเท่ๆเสริมหล่อในวันขี้เกียจทำผมหรือสามารถใช้เป็นอาวุธคนดังในการพรางตัว <laughs> หมวกแคปหรือที่คนไทยเรียกว่าหมวกแก๊ป พี่น้องรู้ไหมครับจุดเริ่มของแคปที่ฮิตไปทั่วโลกทั้งจัสตินบีเบอร์นักร้องชาวแคนาเดียนเจ้าของเพลง Baby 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 Oh ที่ตอนนี้กลายเป็นเข้มหนวดเคราเห็นและหน้าเกา yummy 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 yum ตั้งแต่เด็กจนแมนก็ใส่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ภรรยาใส่ด้วยนะ อ่ะหรือในวงการบอลครับคอรอ7กองหน้า made in Portugal ของยูเวนตุสในสนามเก่งยิงฮะและผมเขาเนี่ย เหมือนอยากหย่อยอะเซ็ตยาก เรื่องแฟชั่นโรนัลโดใส่หมวกประจำไม่ว่าขับรถอยู่บ้านออกกำลัง และถ้าโดเนี่ยคือหล่อเท่เน คือสีสันต้มยำน้ำข้นใส่มันทั้งนมและพริกเผาเนย์มาร์กองหน้าบราซิลวัย 28 ของปารีสแซงต์แชร์แมง ช็อตเด็ดสีสันแบบนี้ นอกน้ำเนสายแฟร์ และตัวพ่อโค้ชเบอร์หนึ่งของโลกครับเจอร์เกนคล็อปครับตอนคุมทีมจัดไปต้องใส่หมวกลงไปแทบทุกนัด วงการเพลงส่งสาวสวยนักร้องเทเลอร์สวิฟต์และเซลีนาโกเมสหรือนางฟ้าวอลเลย์บอลของไทยมือเซตเบอร์หนึ่งของโลกซาร่านุสราหรือนางงามนักกีฬาวิวพงษ์ใสแล้วก็สวยปังอ่ะหมวกแคปนี่มันเกิดขึ้นอย่างไรฮะจุดเริ่มต้นนี่มากกว่า160 ปีก่อนในกีฬาเบสบอลครับหลังจากนั้นก็ถูกพัฒนาเพิ่มลวดลายสวยงามจากนักกีฬามาสู่แฟนๆกีฬาและวันนี้ทั้งบาสเกตบอลมอเตอร์สปอร์ตหรือแม้กระทั่งนี่ครับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมตัวพ่อแชมป์ปี 2016 ว่าที่ทีมอันดับ 2 รองแชมป์ฤดูกาลนี้ และ BG ปทุมยูไนเต็ดทีมอันดับ 3 ของไทยลีก และปิดท้ายด้วยเคล็ดลับสำคัญครับหมวกนี่ซื้อแล้วมันหยุดแทบไม่ได้นะฮะฉะนั้นเคล็ดลับสำคัญครับจดครับจดว่าเรามีสีอะไรบ้างไม่งั้นหมวกมันจะเต็มบ้านแต่คนเขาจะคิดว่าคุณมีแค่ใบเดียวเพราะสีส่วนใหญ่ที่คนชอบจัดไปมันคือสีพื้นๆเอาง่ายๆ7 วัน 7 สีเอามาทุกสีสายรุ้งพอ และ2ครับ มันอยู่ที่สูงฮะ มันอยู่บนหัวครับดมสักนิดหากกลิ่นสนั่นสักหน่อยนะ ช่วงนี้บอลหยุดดูหญิงส่องหญิงอย่างเดียวช่วง